เดี๋ยวลอง test ใหม่ก่อน สวัสดีครับ ผมบอมกรนะครับ
อ่าผมโอ <laughs> อันนี้ก็
พี่โอนะครับ
อันนี้ก็เป็นคลิปแรก
คลิปแรกนะครับ
คือ
คือพวกเราเนี่ยมีความสนใจในเรื่องเบอร์โทรอยู่แล้ว
จริงๆเราก็
อยู่ๆก็เลยมาเจอกันแล้วก็เอ้ย
อืม
คุยไปคุยมาเอ้าชอบเหมือนกัน ผมมีความชอบเรื่องโหราศาสตร์ตั้งแต่เด็กๆแล้วคือ
อ่า อืมอืม
ที่บ้านก็ชอบดูลายมือ ชอบดูวันเดือนปีเกิด แต่ในศาสตร์เบอร์โทรมันจริงมันมีตั้งนานนั่นแหละ
มันมีนานแล้วแล้วก็อย่าง
แต่ว่า
เราก็อย่างพี่เองก็ศึกษามา ประมาณ7-8 ปีแล้วแหละแต่ยังไงอะมันเราก็ไม่เคยที่เอามาแบ่งปันนะเอามาแบ่งปันความรู้อะไรเงี้ยก็
ครับ ครับ จริงจริงๆอ่ะเบอร์โทรเนี่ยผมดูตั้งแต่มหาลัยและเรียนมหาลัย <coughs> แต่เราไม่รู้ว่ามันตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้เชื่อ100%อ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ทีนี้พอช่วงวัยทำงานเนี่ยเราเริ่มหาเงินได้เราเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยมันอดีตนี่มันแย่มากเลย เบอร์ที่ผมใช้เมื่อก่อนนี่27 0832754291
4291
27นี่เห็นว่า
27
มันแบบสุดยอดเลยนะใครนี่ส่วนใหญ่ที่มี27นี่เป็นไงบ้าง
คือ คือแนะนำแล้วว่าตอนนี้ถ้าใครมีเบอร์โทรที่มี27
ครับ ครับ
อยากให้เปลี่ยนเลย
ครับ
อยากให้เปลี่ยนเพราะว่าจากประสบการณ์ใช้27มา10ปี
ครับ
นะครับเจ๊ง <laughs> เจ๊งทุกอย่าง
คือเหมือนมันจะมีเหตุให้เราเสียเงินโดยใช่เหตุอะ
เสียเงินใช่ใช่ใช่
ถึงคุณหาเงินได้เยอะอะมันก็จะมีคนมาเบียดเบียนหรือไม่ให้กระตุ้นให้เราตัดสินใจในการใช้เงินในทางที่ผิดอะ
อืม ใช่ใช่ อืมแล้วก็
27นะ
มันทำให้เราเป็นหนี้ได้ง่าย
เป็นหนี้ได้ง่ายนะ
เป็นหนี้ได้ง่ายอย่างเหมือนเราเองอย่างพี่เองก็ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสร้างหนี้อยู่แล้วเมื่อตั้งแต่
จริงจริงๆทุกคนผมว่า90%ก็เป็นหนี้ซะส่วนใหญ่แต่ถ้าใช้27นี่มันจะหนักกว่า
อืม หนักหนักแล้วก็เป็นหนี้ที่ไม่มีประโยชน์
นะ ครับ
เป็นหนี้ที่มันเกิดขึ้นได้ยังไงก็ไม่รู้แล้วก็มันเป็นหนี้เสียส่วนใหญ่
แล้วผมลองเก็บสถิติของเพื่อนหลายๆคนหรือคนรอบตัวนะที่ใช้27ผมเลยลองทักเขาเล่นๆว่าคุณมีปัญหาการเงินบ่อยมากเลยนะแล้วเขาอึ้งเลยนะ
เป็นหนี้เสีย อ่า ใช่ ใช่ใช่ใช่
เออแล้วผมก็มาดูเออผมก็มีหนี้เยอะช่วงที่ใช้ 27อาจจะไม่เยอะแบบมากแต่ว่าก็ลำบากเหมือนกันอะรายได้เราก็ไม่ได้เยอะมาก
อืม อืมอืม อืม อืมอืมอย่าง
อะไรอย่างเงี้ย อืม
เหมือนพี่เองก็ใช้มา10 ปีคือไอเดียนี่พุ่งพล่านมากก็คือทำงานเก่งอะไรเก่งทุกอย่างคือทำคิดอะไรได้ทำเลยอะไรเงี้ยมันมี17อยู่ด้วยแต่ว่าพอแต่บังเอิญมันมี27ด้วยแล้วก็
ครับ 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 อืม
กลายเป็นว่าเราทำอะไรทำเร็วมากทำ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 สุดท้ายก็เจ๊งหมด
คือมันสำคัญไหมพี่โอว่าตำแหน่ง27เนี่ยมันต้องอยู่หน้ากลางหลัง
ไม่เกี่ยวตรงไหนคือ
ตรงไหนที่มี27
27คือไม่ได้
แน่นอน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยิ่ง
อืม
ยิ่งจะเป็นหน้าหรือท้ายยิ่งท้ายก็ยิ่งน่ากลัว
อืม
เพราะว่ามันสื่อถึงตัวเราโดยตรง
ครับ
ก็คือ กลายเป็นคนชอบที่ชอบขอสินเชื่อชอบสร้างนู่นสร้างนี่ชอบ คือ
หาเรื่องให้ตัวเอง
หาเรื่อง
เดือดร้อนอะเนาะ
อย่างมือถือเนี่ยบางทีไม่มีเงินก็ยังอุตส่าห์ไปกู้เขามาซื้ออะไรเงี้ยนะมันค่อนข้างอันตรายก็
อ่า ครับ อันนี้ใครที่มีเลข27ในเบอร์โทร7ตัวหลังนะครับ ก็ผมว่าแนะนำให้เปลี่ยนหรือไม่ก็
ถ้า
ทักมาปรึกษา
ปรึกษาได้นะปรึกษาได้
พี่โอก็ได้นะครับเพราะว่าแกเป็นอาจารย์ผมอีกที
ปรึกษาได้
ผมนี่ยังเด็กน้อยเพิ่งกำลังศึกษาอยู่นะครับ
เออ ปรึกษาได้ปรึกษาได้ก็ตอนนี้ก็คือคลิปนี้เนี่ยเรา
อ่า
จะคุยเรื่อง27กันเยอะหน่อยเพราะ
อ่า
ว่ามันเป็นคลิปที่เราก็เพิ่งทำกันมาด้วยนะแล้วก็
ครับอันนี้เป็นคลิปแรกนะถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขอโทษนะครับ
คลิปแรก ก็ต้อง
เดี๋ยวเราจะพัฒนา
จริงๆมันมีเยอะมันเกี่ยวกับเบอร์โทรเพราะว่าเรา
<laughs>
ประสบการณ์ผมเปลี่ยนเบอร์มาประมาณ น่าจะไม่ต่ำกว่า 7-8 เบอร์แล้ว
อืม
ในรอบ8 ปีเปลี่ยนเบอร์มาตลอดแล้วก็
ครับ
คือเปลี่ยนมาทุกรูปแบบแล้วเลยค่อนข้างที่จะรู้มากรู้ดีว่าเบอร์เนี้ย ใช้ได้ไงคือพ่อก็เปลี่ยนให้แม่ก็เปลี่ยนให้เหมือนกัน
อืม
ก็เปลี่ยนให้ก็เลย
ครับ
รู้ว่าเบอร์มันเป็นยังไงอย่างพ่อที่เปลี่ยนให้ก็ มี39
ครับ
ก็ ชิวๆถูกเบอร์บ่อยหน่อย ถูกเบอร์บ่อยนิดนึงอะไรเงี้ยประมาณนี้นะ
อืม โอเค วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกับ
เดี๋ยวเราคุยกัน27นะ
27ก่อน
27กันก่อนคือ
อ่ะถ้าใครมีเบอร์นี้ก็แนะนำให้เปลี่ยนเลย
แนะนำให้เปลี่ยนนะแล้วก็ลองสังเกตตัวเองดูว่าเรามีปัญหาเรื่องการเงินไหมนะฮะ
หรือ โอเค
ก็ถ้าแล้วก็เอาง่ายๆว่าผม การันตีเลยว่า ร้อยละ 80-90
ครับ
มีปัญหาแน่นอนมีปัญหาเรื่องการเงินแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นหนี้มันจะเป็นหนี้
ครับผมครับ
ที่ เป็นหนี้เสียที่เราไม่สามารถ หาอะไรมาเขาเรียกว่าอะไรคือ
เขาเรียกว่ามีรอยรั่วอยู่ตลอดอะนะ
มันรอยรั่วอยู่ตลอดมันมีรอยรั่วตลอดคือมันแทนที่เรากู้เงินมา100,000เรามาสั่งของ
อ่า อืม ครับ
มาลงทุนเพิ่ม เพื่อจะขยายตลาดเพิ่มใช่ไหมครับ
ครับ
แทนที่จะ ได้สั่งของกลับกลายเป็นว่า100,000เนี่ยเราอาจจะต้องเอาไปโรงพยาบาลอาจจะลูกป่วยแม่ป่วย อาจจะต้องรถชนอุบัติเหตุมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะ
มันเขาเรียกว่ามีคนช่วยใช้เงินนะนะ
มันจะเป็นอย่างนี้ตลอด <laughs> ใช่ใช่มันจะเป็นอย่างนี้ตลอด
<laughs> โอเคเดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวผมคุยเรื่อง27แล้วกัน
27กันก่อนแล้วก็
เดี๋ยวอยากมาดูคลิป
เดี๋ยวเราก็ทำคลิปกันเรื่อยๆนะแล้วก็เรา
คลิปไปเรื่อยๆเดี๋ยวกดติดตามในช่องเราก็ได้
ใช่กดติดตามแล้วเราก็จะคุยกันเรื่อยๆว่าเบอร์เนี้ยเป็นไงเบอร์นี้เป็นไงเบอร์นี้เป็นไงเบอร์นี้เราจะคุยบอกกันเรื่อยๆจากประสบการณ์ด้วยโดยตรงแล้วก็จากที่เรา
เดี๋ยวเราก็จะทำ ครับ ครับ
เรียนรู้ด้วยนะเรียนรู้ด้วยทั้งอ่านหนังสือทั้งศึกษาทั้งทุกอย่างนะเพราะว่าเราเองก็ไม่ใช่ศึกษาแต่เรื่องเบอร์โทร
ครับ ครับ
ลายมือด้วยลายมือด้วยนี่บอม
ผมนี่ลายมือผมชอบดูผมเป็นคนที่ชอบดูลายมือมากตั้งแต่เด็กเลยว่าเพราะว่าตาเนี่ยเป็นคนที่ช
บอม บอม บอม
อบดูลายมือแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจนะ
อ่า อืมอืมอืม
เดี๋ยวลายมือเดี๋ยวค่อยไปดูคลิปหน้าดีกว่า
เดี๋ยวค่อยดูคลิปนะ
เดี๋ยวมันจะไม่สนุก
มันเราพอเราได้ศึกษาเรื่องเบอร์
อ่า
หนึ่งพวกกฎแรงดึงดูดพวก
อืม
ศาสตร์อะไรทั้งหลายของระดับโลกที่เขาที่เขาทำกันเราก็ศึกษาหมดเราก็ศึกษาหมดแล้วก็มาโยงกันรู้สึกว่ามันเกี่ยวเนื่องกันหมดเลย
อ่า ครับ ใช่ใช่มัน
ทั้งหมดมันเกี่ยวเนื่องกันหมดเลย
โอเค อ่ะเดี๋ยวถ้าอยาก อะไรเขาเรียกไง อยากศึกษาเรื่องเบอร์โทรหรือศาสตร์อื่นๆนะเดี๋ยวผมจะค่อยๆลงคลิปแล้วกันเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับเพจ
ลงคลิป ครับผม
นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ